สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับครัวลุงเจิดอีกแล้วครับ วันนี้ลุงเจิดจะทำเมนูนี้ให้ทานนะครับผม ลาบหมูครับผม ลาบหมูทำแบบเมืองเหนือนะครับ ซื้อลาบหมูมา1ชุดครับผม1กิโลบาท1กิโล มาดูของที่เราเตรียมแล้วก็พิธีทำต่างๆมาดูของที่เราเตรียมนะครับ ก็มี อันลาบหมูครับผม1ชุดนะครับผม ลาบหมู1ชุดพร้อมเลือดแล้วก็เครื่องในครับผม เราจะใส่อัน พริกลาบไป3ซองนะครับ จะพริกลาบ3ซอง แล้วก็จะมีอันไอ้พวกไอ้อัน ตะไคร้ หอมแดงกระเทียมแล้วก็ข่าอันนี้ผมจะไปจีนะครับผม ขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่ตัวนี้ไปครับผมจะมีผักไผ่ หอมด่วนแล้วก็ ต้นหอมผักชีนะครับผม ปรุงรสด้วยชูรสและน้ำปลาครับผม กะปิจะไปจีตัวครับผม มาดูขั้นตอนแรกผมจะเอาเครื่องในไปต้มก่อนครับแล้วก็มาทำลาบนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เอาเครื่องในหมู มาต้มก่อนนะครับ ใส่กะปิไป1ช้อนนะครับ น้ำต้มนี่เราจะมายำลาบตัวนะครับผม เอาอันชิ้นหมูมาลาบครับผม เราจะใส่อันเลือดก้อนไปนิดหน่อยนะครับ ลาบหมูต้องมีสีแดงตัวนะครับ ใส่เลือดก้อนแล้วก็ใส่อัน เกลือป่นไปประมาณ1ช้อนชานะครับ เวลาลาบแล้วมันจะเหนียวนะครับ เมื่อลาบละเอียดได้เตแล้ว เราก็ต้องเอามาพักไปก่อนนะครับ อันนี้ละเอียดเรียบร้อยแล้วครับ เอาผักใส่ถ้วยใส่จานไว้ก่อนครับ เอาเครื่องในที่เราต้มตะกี้นะครับสุกเรียบร้อยแล้วครับเอามาพักให้เย็นก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามา ซอยนะครับ
โชคระวังคนสอง
เมนูนี้เราจะทานกับข้าวนึ่งร้อนๆนะครับ ข้าวเหนียวข้าวนึ่งนึ่งเองครับผมวันนี้ สุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาปดมากลนกันเดียวก่อนนะครับ ใจเย็นๆครับทำลาบนะครับ ลาบก็ลำข้าวก็ฮ้อนโอ้ สุดยอดเลยครับ เมื่อกลนข้าวได้ที่แล้วก็เก็บไว้ก่อน เอาอัน ตะไคร้ ข่า หอมแดงกระเทียมแล้วก็กะปิมาจีครับผม เราจะเอา ของที่เราจีนี้ เอามาตำแล้วก็มาคั่วกันนะครับ จีแล้วมาหอมครับผม พวกตะไคร้เนี่ยนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะเอาเตรียม ผักนะครับผมอันนี้ส่วนนี้จะเป็นผัก ไผ่แล้วก็อันสะระแหน่ ผักไผ่หอมด่วนครับ ลาบนี้ต้องมีสองอย่างนี้นะครับผม หั่นเสร็จแล้วก็เก็บไว้ครับ อันนี้ในส่วนของต้นหอมผักชีนะครับผม หั่นซอยไว้ก่อนครับเดี๋ยวจะใส่ทีหลังนะครับ เอาอันเครื่องในครับผมที่เรา ต้มสุกตะกี้นะครับ มันก็ เอาพักไว้ก็เย็นแล้วครับเอามาซอยไว้นะครับ ลาบหมูมันก็จะมีเครื่องในตัวนะครับ บางคนก็เอาไปทอดกรอบได้นะครับเครื่องในกรอบก็ได้ครับผม แต่วันนี้เราจะเอามาต้มนะครับ เครื่องในเราจะได้หลากหลายครับผมจะมีตับมีไส้ มีแม้มมีมันครับผม เมื่อหั่นซอยเสร็จแล้วก็ เก็บผักไว้ก่อนนะครับ เอาอันของที่เราเตรียมตะกี้นะครับที่เราจีตะกี้นะครับ จะเป็นมันจะมีบักแควนนะครับผมบักแควนตะไคร้หอมแดงกระเทียม กะปิจีนะครับเอามาตำลงกันแล้วครับผม แต่ที่ผมซอยผมก็ลืมถ่ายไว้ครับ ตำให้ละเอียดแล้วครับผม สูตรสไตล์ลาบครัวลุงเจิดก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมจะใส่อันพวกนี้ไปต่อยนะครับ ข่าตะไคร้หอมแดงกระเทียมกะปิ เดี๋ยวจะมาคั่วกับน้ำมันอีกทีนะครับเป็นสูตรเดียวกันเลยครับผมลาบควายลาบหมูลาบปลาครับ ลาบปลาดุกวันนั้นก็ทำอย่างนี้ครับผม เอาตั้งกระทะใส่น้ำมันไปครับ สัก 2-3 ช้อนนะครับผมพอเลยครับ พอน้ำมันแล้วจะมีความหอมขึ้นมาเลยครับผม เอาไปเพิ่มในส่วนของพริกลาบนะครับผม พริกลาบสำเร็จนะครับ เติมเข้าไปนิดหน่อยนะครับ แต่พริกลาบมาได้ก็โอเคอยู่ครับจะได้อยู่แต่นี่เพิ่มความอร่อยเข้าไปอย่างน้อยครับผม เมื่อก็ได้ที่แล้วก็ ตักใส่ถ้วยไว้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับจะเริ่มมาทำการยำลาบนะครับผม ใส่พริกลาบสำเร็จไป3 ซองครับ พริกลาบเจ้านี่ลำนะครับผม พริกลาบสมวลายครับผม แถวหางดงเฮานี่จะมีขายมากมายครับพริกลาบเจ้านี่นะครับ ใส่ของที่เขาคั่วตะกี้นะครับผมจะเป็นข่าตะไคร้หอมแดงกระเทียมนะครับ ใส่ลงไปครับผม พร้อมกับบักแควนแล้วนะครับ เอาน้ำต้มครับผมน้ำต้มข้างในตะกี้นะครับ เอามาใส่เอามาผสมกับพริกลาบนะครับ น้ำต้มนี่ก็จะมีกะปิตัวนะครับ ใส่ชูรสไปนิดหน่อยครับผม ปรุงรสด้วยชูรสและน้ำปลาครับผมใส่น้ำปลาไปประมาณ1ช้อนก่อนนะครับ เพราะว่าตะกี้ก็เอาเกลือ ใส่จิ้นลาบด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะเค็มนะครับ เอาอันในส่วนของ เนื้อหมูที่เราลาบนะครับเอามายำก่อนครับผม เอามายำให้มันเข้าพริกเข้าเกลือก่อนครับ ผมจะใส่อันนี้ไปหน่อยนึงนะครับผมใส่เลือดน้ำไปนิดหน่อยนะครับ ให้เพิ่มสีสันให้มันมีสีแดงน่ากินหน่อยนะครับ ลาบหมูนี่ไข่มากๆลาบหมูดิบก็เอาไปคั่วได้นะครับผม แต่หมูที่เขาซื้อมานี่ เป็นหมูฟาร์มครับผม ได้รับใบรับรองเรียบร้อยแล้วครับ สามารถทานดิบได้เลยครับผม นะยำไปยำไปก็เริ่มเหนียวนะครับ ลองชิมรสชาติดูนะครับ เติมน้ำปลาไปประมาณ1ช้อนนะครับผม ถ้าเป็นหมูเจ้าบ้านที่เปิ้ลฆ่ากันเองนี่น่ากลัวอยู่นะครับผม เอา ต้นหอมผักชีผักไผ่สะระแหน่ มาใส่ได้เลยครับ เครื่องในหมูที่เราซอยครับผมเอามาลงเลยครับน่า ลาบ1 กิโลนี่จะทานอยู่5 คนครับผมวันนี้ มาเยี่ยมได้ที่แล้วก็เอาอันกระเทียมเจียวครับผม หอมเจียว ใส่ครับเพิ่มความหอมนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมพร้อมนำเสิร์ฟได้แล้วครับ ลาบหมูสไตล์ครัวลุงเจิด ลองไปทำดูนะครับผมวิธีนี้นะครับรับรองว่าอร่อยแน่นอนครับผม ส่วนนี้ผมจะเอามากินแบบดิบๆเนี่ยนะครับผมแล้วก็ส่วนที่เหลือจะไปคั่วครับ คั่วให้สาวๆครับ มาตกแต่งให้ดูน่ากินครับผมใส่ผักที่เหลือ แล้วก็ กระเทียมเจียวนะครับผม โอ้ดูน่ากินนะครับผม มาดู น่าทานไหมครับน่าลาบหมู ของเรา ทานกับ ผักสดครับผมผักสดหลากหลายผักกาดบักเขือใบเล็บคุด ผักชี ผักไผ่ ข้าวเหนียวร้อนๆครับผมน่า เอาละครับผมมาทานข้าวด้วยกันครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยสวัสดีครับผม